ปล่อยพุงมา แล้วก็อันนี้ตอนนี้หายใจเข้านะคะหายใจเข้าคือตั้งแต่ท้องอกแล้วก็ยืดสูดเข้าไปแล้วก็เงย นี่ นะคะ1 2 3 4นะ2 3หายใจออกก็ดึง 5 ก็6 7แล้วก็ก้มก้ม ได้แขนได้คอได้ไหล่ได้พุงได้หลังหมดเลย เอา ทำหลายๆครั้งก็จำได้ ทำไมเก่งกันขนาดนี้ ทำทีเดียวพอแล้ว เอาทำไป3 ทีเดี๋ยวหาช่องเว้นช่องในใจจะหลังไข่1 2สูดท้องอกบนหน้าเงยเช้าที่คุณพูดว่าท้องอกบน5 6 5 6 7 7เอาไหล่มาแล้วก็8หน้าก้ม เนี่ยทำแล้วจะได้กระตุ้นการทำงาน เลือดที่ไหลเวียนบริเวณหลังซี่โครงทั้งหลาย มันได้เยอะมากนะเดี๋ยวถ้าเราทำเองเราจะรู้ว่ามันได้อะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบสูงมากๆอ่ะนี่ต้องปล่อยพุงมาก่อนนะ แล้วก็อกแล้วก็ไหล่แล้วก็คอเงย พอตอนกลับไปก็เขม่าท้องก่อน แล้วก็ลดอกแล้วก็ไหล่แล้วก็หน้าก้ม พอแล้วเหรอ เหนื่อยมากแล้ว โอ้เอา โอ้ท่าทางแก เอวคุณอยู่ไหน ทำไมเอวคุณต่ำเตี้ยขนาดนั้นน่ะ
แล้ว
ถูกไหม
เอาทำไงต่อไป
เขาชี้
ใช้เข่าชิด
ส้นเท้าชิด
หายใจเข้า
แล้วก็ปล่อยพุงมาก่อนปล่อยพุงมาหายใจเข้าท้อง อกแล้วก็ยืด คอเห็นไหมจะเห็นได้ว่าแกไม่ค่อยจะโค้งเท่าไหร่เลยหายใจออกเขม่าท้องยื่นเอาก้นมาแล้วก็ลดอก แล้วก็ลดไหล่ลงมาแล้วก็หน้าก้มปล่อยลงมา เอาขึ้นมาท้อง ท้องมา1นี่หายใจเข้านะคะ2 3 6แล้วก็4หน้าเงยนะคะเอาอันนี้ปล่อย เขม่าท้องลดอกลดไหล่แล้วก็หน้าระดับเนี่ยท่าแต่ละท่าเนี่ยบางท่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าสูงดีบางท่าเตี้ยดี นะคะเอาดู นี่เอาคราวนี้เอามือเตรียมผลักนี้ มือจับนี้สิมือจับนี้ ไม่ตรงแนวนี้แนวเอว คราวนี้ปล่อยทิ้งมาก่อน
มาด้านข้าง
ทิ้งด้านข้างมานี่อันนี้ด้านข้างยืดอย่างมากเห็นไหม เนี่ยหัวต้องอยู่นี่ปล่อยแล้วก็มือเนี่ยผลักสองข้างนะไอ้นี่ปล่อย แรงแขนมานะแต่ไอ้นี่ผลักไอ้นี่ผลักเพื่อให้ตัวนี้ออกมาตรงนี้ออกมายังแนวข้างเลย เอาหน้าก็อย่างเงี้ยถูกแล้วคราวนี้เวลาปล่อยไปอย่างเงี้ยครั้งแรกนี้จะบอกให้ว่าอันนี้เขาลงได้ตรงด้านข้างเลยเดี๋ยวเลย อ้าวคราวนี้เวลาเราจะดูว่าช่องไหนเนี่ยเราวัดดูก่อนเอามือเนี่ยเอามือปั๊บคว่ำปุ๊บคว่ำปุ๊บนะพอคว่ำไปเอามือนี่ระดับเอว คราวนี้ทิ้งไปเท่าไหร่อึ๊บ ทิ้งไปให้หมดเลยนะคะคราวนี้เอาหัวทิ้งไปเอาแล้วก็บิดดันดันอย่างนี้บิดดันอย่างนี้แล้วก็บิดบิดเห็นไหมไปไม่รอดแล้วนี่ขนาดแค่ step หนึ่งเอาดันไปบิด บิดไม่มาบิดโอ้โหไม่ไปเลยครับผมนี่ครูพยายามช่วยบิดนะไม่ไปเลยเห็นไหม คือมันไม่ใช่ได้แบบเขา
อันนี้อ่อน
อันนี้เขาได้ไงเขาบิดก็แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ เลยเห็นไหมเอาใหม่อีกทีเอาเท้ากระเถิบเข้าไปดิ องค์นี้องค์หน่อยก็เอา แล้วก็เอามือดัน ดันตัวออกมาบิดเห็นไหม คุณลุงเอ้ยคุณต้องรู้แล้วนะว่าสังขารคุณมันเป็นขนาดนี้นะ ติดหมดเลยแล้วก็ที่จริงแล้วของคุณลุงต้องอันนี้ ซึ่งแกไม่โอเลย จะปล่อยลงมาต้องเข้าไปดูหัวไงประมาณนี้ปั๊บแล้วคราวนี้พอบิดปั๊บ หัวรอดตรงนี้ นี่ครูก็พยายามจะช่วยเหลือ ดันดันมือ แกไม่ยอมดันนะแกเหนียวไว้ด้วย
เจ็บ
มือต้องดันมือล่างต้องดัน
เจ็บนางแบบ
แยกกันเนี่ย ผักตรงสามแยกเพราะมันมีเนื้อที่เยอะ แล้วก็ปล่อยหลังไปก่อน ปล่อยลงมาเลยสุดอ้าวแล้วก็บิดบิดไปเอ้ยอย่าดึงอย่าดึง ข้อสำคัญไม่งั้นมันจะดึงตรงนี้ไงก็เราต้องผลักอันนี้ก่อนผลักไปเพื่อให้ตัวเนี่ย อันนี้ต้องผลักถ้าไม่ผลักมันไม่ยืดออกนี่เขาไม่ผลักครูต้องผลักด้วย ครูต้องช่วยผลัก เนี่ยพอผลักก็เพราะถ้าผลักไอ้นี้แขนนี่ถึงมันจะตึงมันถึงจะดึงไอ้เส้นตรงนี้ได้ เห็นไหมนี่แกสั่นละ
ตัวอ่อนนะเนี่ยตัวอ่อนนะเนี่ย
บอกแล้วไงว่าใคร
เราเข้าใจผิดมาตลอด
เข้าใจผิดมาตลอดคิดว่าเราสภาพดีกว่าเขา ก็ครูเห็นหลายคนละมีอาจารย์ที่เกษตรคนนึง อ๋อแม่เป็นห่วงแม่มาพาคุณแม่มาฝึกเอามาสิมาปั๊บคุณแม่ตัวอ่อนตัวเองแข็ง อ่อน ครูก็บอกนั่นไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากละกันคิดว่าช่วยเฉพาะค่าอาหารละกันครูพยายามพูดอย่างนั้นกับเขานะ เสร็จแล้วพอเห็นเขาโอนมาเอาได้เท่าคนอื่นเราก็ต้องปรากฏว่าดีกว่าคนอื่น คุ้มกว่าคนอื่น
ขอบคุณค่ะอาจารย์
มันขึ้นไม่ได้กำลังแขนไม่ได้
อันนี้ขา ขาชิดอย่างนี้นะ
ขาชิด
อย่างนี้นะคราวนี้ปล่อยตัวมาปล่อยเอาหัวมาก่อนเอาแขนตึง แขนปล่อยตึงๆเนี่ยอย่างนี้ต้องปล่อยตัวด้านหลังเนี่ยนะแล้วก็ปล่อยหัว เนี่ยดัดหลังอันนี้ท่าดัดหลังแต่อย่าให้คนอื่นมาดัดเรานะหลังนะ
ดัดหลัง
คราวนี้ตอนนี้นะ คออย่างนี้นะคออยู่อย่างนี้จะเห็นได้ว่าหัวนี่ตรงช่องนี้แล้วก็คราวนี้ขึ้นก็คือเอาก้นไป เอางอศอกงอศอกงอศอก หัวเหี่ยวขึ้นก่อนนะ เอาก้นไปช่วยไปชิดเอาก้นไปชิดเอาหัวนี่ไม่ต้องกลัวนะฮะ
ชนชนชน
มันไม่ชนหรอกเดี๋ยวเอาก้นไป พอนี้ไปหัวก็เฉียวมา
โอ้
ก็กลับนี่แขนหุบมา แขนและใจสั่นอยู่เนี่ย
สั่น
นะฮะ
ข้างในนะสั่น
ข้างในมันสั่นข้างนอกอยู่คล้ายๆยิ้มมานะ เอาทำอีกทีแบบเนี้ย เนี่ย ยืดให้ตึงก่อนแล้วก็ปล่อย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ตอนขึ้นเนี่ยเอาศอกหุบ เอาศอกหุบมาใกล้ๆชิดกัน แล้วก็หัวเนี่ยไม่ต้องไปเกร็งแล้วก็เอาก้นคืนไปพอก้นคืนไปอกคืนไปไม่ต้องกลัวหัวมันยังอยู่ยังมาเอง หัวมันมาเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปเกร็งบางคนกลัวว่าหัวจะชนไม่ต้องเกร็งห้ามเกร็งคอด้วย